ท้องฟ้าสีครามสดใส ชายหาดริมทะเลดำเต็มไปด้วยผู้คนที่มาพักผ่อนหย่อนใจกลางแสงแดด นี่คือสัญญาณว่าฤดูร้อนได้เวียนกลับมาเยือนคาบสมุทรไครเมียอีกครั้ง ที่นี่คือหนึ่งในสถานที่ที่ชาวรัสเซียนิยมมาตากอากาศในช่วงฤดูร้อนเพื่อหลีกหนีความวุ่นวายและอากาศหนาวเย็นเกือบตลอดปี หลังรัสเซียผนวกรวมไครเมียเข้าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนอย่างผิดกฎหมายเมื่อปี สองพันสิบสี่ นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียก็ยิ่งหลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยวในคาบสมุทรกลางทะเลดำแห่งนี้ แต่เมื่อรัสเซียบุกทำสงครามรุกรานยูเครน และยูเครนเปิดฉากปฏิบัติการโต้กลับตอบโต้เพื่อยึดดินแดนที่เสียไปคืนจากรัสเซีย ฤดูร้อนในไครเมียก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชาวรัสเซียที่อาศัยอยู่ในเซวัสโตปอล เมืองหลักริมทะเลดำไครเมียเล่าว่า เพราะสงครามยูเครน หรือที่ชาวรัสเซียเรียกว่าปฏิบัติการพิเศษทางการทหารกำลังรุกคืบเข้ามาใกล้ไครเมีย ผู้คนส่วนใหญ่จึงไม่กล้ามาพักร้อนที่นี่
В данный момент некие обстоятельства со спецоперацией, людям большинство очень страшно сюда ехать. И, казалось бы, вот мы сидим сейчас на пляже, отдыхаем, все классно, вроде все спокойно, но по сути здесь за забором, скажем так, по-соседски, идут боевые действия. И, конечно, да, это
ไม่เพียงแค่อยู่ไม่ไกลจากแนวรบหลักอย่างแคว้นซาโปริเซียเท่านั้น ไครเมียยังกลายเป็นอีกจุดที่เผชิญการโจมตีตอบโต้หลายระลอก ฐานทัพ ฐานทัพอากาศ กองเรือ คลังกระสุนและอาวุธ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ เส้นทางที่ใช้ลำเลียงกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงจากไครเมียไปยังแนวรบในพื้นที่ยึดครองบนแผ่นดินยูเครน โครงสร้างพื้นฐานทางการทหารเหล่านี้ ต่างตกเป็นเป้าโจมตีทางอากาศด้วยโดรนและขีปนาวุธ ด้วยความหวังจะบั่นทอนกำลังรบของกองทัพรัสเซีย การตอบโต้ครั้งใหญ่ด้วยกองเรือโดรนยังเกิดขึ้นที่กลางสะพานเคียช สะพานสำคัญที่สร้างขึ้นมาเพื่อเชื่อมไครเมียให้เป็นเนื้อเดียวกับแผ่นดินรัสเซีย และเป็นเส้นทางหลักที่ชาวรัสเซียใช้ขับรถหรือนั่งรถไฟเดินทางมายังไครเมีย เมื่อไม่อาจหลีกหนีสงครามได้อีกต่อไป ฤดูร้อนนี้ไครเมียจะเงียบเหงากว่าที่เคย แม้บรรดาผู้ประกอบการจะออกโปรโมชั่นลดราคาที่พักและทัวร์ หรือคำกล่าวยืนยันเรียกความเชื่อมั่นจากทางการและผู้ประกอบธุรกิจว่าที่นี่ยังคงปลอดภัยกว่าแคว้นชายแดนหลายแห่ง แต่ก็ยังไม่อาจดึงดูดใจนักท่องเที่ยวให้กลับมาได้ ยอดจองห้องพักตกลงอย่างต่อเนื่อง ที่จองล่วงหน้าไว้แล้วก็ถูกยกเลิก ช่วงซัมเมอร์ปีนี้ ห้องพักในโรงแรมและรีสอร์ทเกินครึ่งว่างเปล่า ขณะที่ก่อนสงครามจะเปิดฉาก ห้องพักมักถูกจองล่วงหน้าจนหมด สหภาพอุตสาหกรรมการบริการแห่งชาติของรัสเซียคาดว่า ปีนี้นักท่องเที่ยวจะเดินทางเข้ามายังไครเมียราว หกถึงหกจุดห้า ล้านคน ลดลงจากปีแรกของสงครามกว่าร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ช่วงฤดูท่องเที่ยวบางเดือน นักท่องเที่ยวลดลงถึงร้อยละ สี่สิบ ขณะที่ในปีที่พีคที่สุด ไครเมียเคยต้อนรับนักท่องเที่ยวมากถึง เก้าจุดสี่ ล้านคน ไครเมียเป็นเมืองตากอากาศยอดนิยมมาตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตแล้ว เดิมทีที่นี่เป็นดินแดนที่หลากหลายอำนาจผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาปกครองตลอดช่วงเวลาประวัติศาสตร์ จนกระทั่งตกอยู่ในเงื้อมือของจักรวรรดิรัสเซียช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด และส่งต่อไปสู่สหภาพโซเวียต แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นิกิตา ครุชชอฟ ผู้นำสหภาพโซเวียตส่งมอบคาบสมุทรแห่งนี้ให้เป็นส่วนหนึ่งของโซเวียตยูเครน เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพระหว่างกัน และเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายลง พร้อมกับการประกาศตนเป็นเอกราชของยูเครนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ไครเมียก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินยูเครน ในฐานะสาธารณรัฐปกครองตนเอง ประชาคมโลกรับรองว่ายูเครนมีสิทธิอธิปไตยเหนือที่นี่ แต่ไครเมียยังหนีไม่พ้นร่มเงาอิทธิพลของรัสเซีย เวลาผ่านไป ยูเครนพยายามถอยห่างจากอิทธิพลรัสเซียและหันไปหาโลกตะวันตก การลุกขึ้นประท้วงรัฐบาลของประชาชนชาวยูเครนในนามการปฏิวัติยูโรไมดานเมื่อปี สองพันสิบสี่ คือการป่าวประกาศว่า ยูเครนปรารถนาจะเป็นส่วนหนึ่งของยุโรปไม่ใช่รัสเซีย ทันทีที่วิกเตอร์ ยานูโควิช ประธานาธิบดียูเครนสายโปรรัสเซียหนีออกจากกรุงเคียฟไปที่รัสเซีย วลาดิเมียร์ ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซียก็ตัดสินใจส่งทหารบุกยึดแคว้นไครเมีย ก่อนจะจัดให้มีการลงประชามติ ผนวกดินแดนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียท่ามกลางสายตาคัดค้านจากนานาชาติ ไม่ใช่แค่เข้าครอบครอง รัสเซียยังพยายามผลักดันให้ไครเมียกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวราคาย่อมเยาที่ชาวรัสเซียเข้าถึงได้ แผนเมกะโปรเจกต์ลงทุนสร้างเส้นทางและโครงสร้างพื้นฐานมูลค่ามหาศาล ผสมกับผลจากการลงโทษคว่ำบาตรรัสเซียที่ผนวกดินแดนไปจากยูเครน จนแหล่งพักร้อนนอกประเทศเริ่มกลายเป็นทริปราคาแพง แม้ผู้ที่มีกำลังทรัพย์จะยังคงเลือกไปพักผ่อนนอกรัสเซีย แต่เพียงไม่กี่ปีผ่านไป ไครเมียก็คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย และเมื่อรัสเซียประกาศทำสงครามบุกรุกรานยูเครนในปี สองพันยี่สิบสอง ประตูสู่ยุโรปก็ปิดลง ชาวรัสเซียไม่สามารถทำวีซ่าเดินทางไปเที่ยวยุโรปได้ ตุรกี อียิปต์ หรือไทย ไม่ใช่จุดหมายที่ราคาเอื้อมถึงได้อีกต่อไป จากค่าเงินรูเบิลที่ตกต่ำลง ชาวรัสเซียเหลือทางเลือกไม่มากนัก หากจะหาเมืองริมทะเลพักผ่อนช่วงฤดูร้อน ไครเมียอาจเคยเป็นจุดหมายที่เดินทางไปได้ไม่ยากก็จริง แต่สงครามที่กำลังเข้าใกล้ไครเมียไปทุกขณะ ส่งผลให้น่านฟ้าเหนือไครเมียไม่ปลอดภัยอีกต่อไป รัสเซียประกาศระงับเส้นทางบินจากรัสเซียสู่ไครเมีย เหลือเพียงรถยนต์หรือรถไฟเท่านั้นที่พานักท่องเที่ยวไปเยือนคาบสมุทรแห่งนี้ได้ และยิ่งปฏิบัติการโต้กลับทวีความเข้มข้น สะพานเคสตกเป็นเป้าการโจมตีตอบโต้ ไครเมียไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวที่ชาวรัสเซียนึกถึงเป็นแห่งแรกๆอีกต่อไป โซชิ โนโวรอสซิส อนาปา เมืองชายทะเลบนแคว้นคราสโนดาเหล่านี้ หรือกระทั่งแคว้นริมทะเลบอลติกที่ไกลออกไปจากแผ่นดินรัสเซียอย่างคาลินินกราด คือสถานที่ที่สามารถพักร้อนได้อย่างไร้กังวลมากกว่า อย่างไรก็ดี สงครามก็ยังไม่อาจหยุดให้ชาวรัสเซียจำนวนหนึ่งไปเที่ยวไครเมียท่ามกลางความเสี่ยงได้ หลังรัสเซียผนวกรวมไครเมียให้กลายเป็นดินแดนของรัสเซีย ไครเมียกลายเป็นสรวงสวรรค์ฤดูร้อนและแหล่งอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทำเงินของรัสเซีย การผนวกดินแดนอาจเป็นการแก้ไขความผิดพลาดทางประวัติศาสตร์สำหรับรัสเซีย แต่อีกด้านหนึ่ง นั่นหมายถึงดินแดนที่ถูกพรากไปอย่างไม่ชอบธรรม บ้านเกิดที่ถูกยึดครอง และประชาชนยูเครนกับชนกลุ่มน้อยชาวทาทาหลายแสนคนที่ต้องพลัดถิ่น หรือถูกบีบบังคับให้รับสัญชาติรัสเซีย หากประสงค์จะอยู่อาศัยที่ไครเมียต่อ เมื่อสงครามที่รัสเซียก่อเริ่มที่ไครเมีย สงครามก็ไม่อาจจบลงได้ หากไครเมียยังไม่กลับคืนสู่ยูเครน และเมื่อสงครามยังไม่สิ้นสุด ฤดูร้อนอันสงบสุขก็จะยังไม่หวนคืนกลับมา